โจกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนหน้าตาดีทุกท่านด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้นะครับมาอยู่กับผมบ่าวเวทนะครับจากช่องสายแจกคนรูปหล่อหน้าตาดีอีกแล้วนะครับทุกคนสนับสนุนโดยสายแจก 500,000 ซาวคนรูปหล่อหน้าตาดี 20 บาท คนที่สอนทำ YouTube ปานนท์คนหล่อเท่นั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มแจกเป็นเพชรนะฮะ มูลค่า 50 บาทนะครับให้กับผู้โชคดี ในคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับทุกคนนะโอเคพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะมาฉลอง100 ซับ แจก โค้ด AK มังกรฟ้าแล้วนะทุกคนนะถ้าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ UID ไว้ในคลิปนี้เลยนะฮะผมจะสุ่มแจกวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไป ลุ้นผู้โชคดีกันดีกว่านะครับโอ้โหเสียงรถดังมากครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มแจกนะฮะทุกคนนะโอ้โหคนเม้น UID เหมือนจะมีแค่3คนมั้ง นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าใคร จะเป็นผู้โชคดีนะครับ3คนใครจะเป็นคนได้ ไม่นะ <laughs> ไม่นะไม่ได้นะครับทุกคน มาแล้วครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณที่มาดูนะทุกคนนี่นะครับคนนี้นะครับ คนนี้คือใครไม่รู้นะครับทุกคน รู้แต่ว่าน้องคนนี้เป็นผู้โชคดีนะฮะ คันลอกครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกกันเลยนะครับทุกคน ก็มาเติมเกมออนไลน์ครับ ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนนะ นี่ จัดไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โหขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากได้เพชรนะครับหรือว่าอยากได้โค้ดก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ UID ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนพรุ่งนี้เราจะมาฉลอง100 ซับนะฮะทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนนะครับคอมเมนต์ UID ไว้ด้านล่างในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะสุ่มแจกวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมสายฟรี แล้วก็มีกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมานะทุกคนนะถ้าใครใจดีก็ใส่ให้ผมหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครใส่ให้ผมเลยนะทุกคน ผมลงคลิปไปแล้วครับช่องหลักนะฮะทุกคนนะโอเคหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับประมาณสัก6 โมงนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะได้มา stream นะฮะทุกคนนะมาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากเล่นนะครับแบบไหนแนวไหนบอกมาได้เลยนะครับทุกคนนะครับสำหรับบัตรสร้างห้องผมก็น่าจะมีเยอะอยู่ นี่200กว่าใบเลยนะครับทุกคนบัตรสร้างห้องสีแดงก็มี บัตรสร้างห้องสัตว์เลี้ยงตัวป่วนก็มีนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน